มวยคู่เอกในที่ทำงานนะเว้ยคู่หลักๆอีกคู่หนึ่งเลยคือจัดซื้อปะทะกับบัญชีอันเนี้ยเรื่องจริงเลยนะในบริษัทอสังหาที่หนึ่งเนี่ยจัดซื้อนะโอ้โหแม่งแบบดีใจเลยบอกว่าเนี่ยการซื้อของล็อตนี้รอบนี้นะประหยัดเงินให้บริษัทได้สิบล้านแต่คือแม่งสั่งของเนี่ยมาลงเสาเข็มเนี่ยแบบแทบจะทั้งผืนเลยนึกออกปะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินแม่งจมอยู่ในนั้นแล้วก็ยังขายไม่ได้บัญชีแม่งทำอะไรรู้ป่ะบัญชีบอกว่าไม่ได้ถ้ามึงทำอย่างเงี้ยกูอนุมัติไม่ได้เพราะว่า cash flow มันไม่พอมึงต้องทยอยจัดซื้อทีละชุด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 ไอ้ฝ่ายจัดซื้อก็ไม่ยอมบอกไม่ได้ก็ถ้าเกิดว่าไม่ซื้อแบบเนี้ยแม่งต้นทุนมันสูงขึ้นโอ้โหแม่งตีกันเรื่องราวใหญ่โตสุดท้ายจัดซื้อแม่งต้องโดนไล่ออกเพราะว่าทำงานเนี่ยไม่รอบคอบแต่มันก็มีนะบางลักษณะที่บัญชีก็ทำไม่ถูกต้องคือกูสกัดกั้นอย่างเดียวเลยกลายเป็นว่าพอเรื่องขึ้นตรงถึงแบบเจ้าของเนี่ยเจ้าของรู้สึกว่าเออบัญชีเนี่ยไม่มีหัวก้าวหน้าก็กลายเป็นว่าบัญชีต้องกระเด็นออกไปอันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งเนาะบริษัทใครที่เจอปัญหาแบบนี้ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ